ไอ้เหี้ยมึงไอ้โซจะจะมึงเพื่อนจะมึงขึ้นนักยิงเขานางนิด เลย
โอ้ มึงมีคำว่านางมึงก็ยังมีคำว่ามิดอยู่เนาะ มึงว่ากูมิดป่ะนี่ เดี๋ยวนะ
นิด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 มันนิดนิด
อ๋อนิดเนาะนิด นอนนอนนกบนว่าแมวไอ้สัตว์ <laughs> อ่านผิดชีวิตเปลี่ยน
โอ้ยตามมา
จัน
ตามมา ครับ
แล้วกูไปจัน อันตอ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 นไอ้เลือกเอ็มเอ็มอยู่หน้าเกมนะไอ้ไอ้ไอ้เอาอันไอ้ไอ้กายที่เอาดูดดูดเลือดมาเนาะเพราะว่าอันของอันเอ็มเอ็มของกายภาพมันมีสูบเลือดผู้สิบสองเนาะแต่ไอ้ลืมไปว่าตัวไอ้เป็นตัวเวท
ร้อยมันคือ
กูลืมไปว่าตัวกูเป็นตัวเวท ความบันเทิงเกิดกันเลยทีเดียวครับในวันนี้ เออ ชีวิตกู
วันนี้กาโยยนะ
อืม
เพลงนี้คือมันหัวกูเลย
ชีวิตดี อะไรวะ กินบ้านใต้ดีพร้อมกับวิตามินซี <laughs>
วันนี้ กาโย ก็ไปทำมา ก็ไป
กูอัดคลิปอยู่หมอมึงอยากกูตีลิขสิทธิ์เหรอ
แกเอียก็ไม่บอกกันไอ้เหี้ยกูนึกว่าไม่อ่านโอ้
มึงระวังนะเฮ้ยลิกูแห้งระแวงลิขสิทธิ์อยู่ไอ้สัตว์กูระแวงตั้งแต่คลิปอันนั้นกูละติดลิขสิทธิ์ไปเทื่อนึงอะไรเงี้ย
มาถามว่าทำมา
โอ้
อ่า
เมื่อกี้ตอน
ทำมามาเลยครับ
เมื่อกี้ตอนเที่ยงกูฆ่าเพื่อนแล้ว
สวัสดีครับน้องรู้จักเปล่า รู้จักวิจักเคยฝ่ายน้องสวัสดีครับน้องอ่ะ
เซเบอร์ บักเซเบอร์มันคือห้าวเนี่ย บักเซเบอร์ มันคือห้าวจันจันลัดลัดลัด ลัดลัดจับเด็กน้อยเลยจัน ลัดจับเด็กน้อยเลย มึงอยู่ไปซ้าย มันมันบ่กล้ายกอายดอกเพื่อน
มาเลยมาเลยไม่มีสายจะบัฟแดงมันจะหวังว่าจะได้บัฟแดง จะหวังจะหวังน้องเด้อมาแม่มาแม่ มีหวังว่าจะได้บัฟแดงเนี่ย คุณนั่งนั่งนั่งแท้ได้เลยน้อง กับตัวบัฟแดงกูขอบัฟแดงโตเลย
กูโคตรมัก
ทำมามาทำมามามาทำมาต่อเลย จะเบิ่งจะเบิ่งมาจะเบิ่งมาจะเบิ่งยกเท้า เอาลูก เอาลูกเอาลูก
ไม่ ถ้าบักจันมาเข้าที่กูไม่ได้คิวเพราะวะ
รู้สึกแปลกๆ เลืมเกมมาก็ที่เอาเลยเนาะ
อ่ะเด้อ
มันออกนาวิกาแห่งแห่งศตวรรษนาฬิกาแห่งศตวรรษ
นาฬิกาแห่งศตวรรษ อ๋อ <laughs> นาน่าสายโป๊ก
เดี๋ยวจะไปเชื่อมาไม่เห็นหน้าใส่โบมาก่อน
บ่แม่นนาน่าใส่ปิดดาเมจนะโป๊กซื่อๆเนี่ยแบบโป๊กโป๊กแล้วบ่ตาย แล้วเคยเห็นกัน นาน่าโป๊กบ่ตาย นาน่ารุ่นนี้อันแบบโป๊กอย่างเดียวนะบ่มีคำว่ามีคิว เล่าไหวบ่จัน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  เออเออ โอ้ เอ้ยจันแค่นั้นแล้วก็ตายแล้วขอคลิปหน่อยนะ
ฮะ เอาเอาเอา กูตายไปสุดตายไปสุดท้ายที่กูเอาอะไรที่นี่แหละที่เอา
เออ ป้าซีซีซีเบอร์เฮดเส้นทีมมาแล้ว หาหามัดหามัด
จะจะสู้ไหวจริงสู้ไหวจะไปเจอพัดสู้ไหวเจอเขาไปเจ๊ไปเจ๊ไป
ยานหยังสีเบอร์เนี่ย กูต้องยานแล้วล่ะ แล้วกูก็ข้อหามัดก้อนตายแล้ววะ ฮะกูบ่ตายเหรอ พี่อย่างเวลาที่กูคิดว่ากูจะตายแล้วกูเสื่อมกูตาย
บางคนเราจะคิดว่าจะคิดตายอันอันนั้นแล้วอยู่ ไปไปไก่ไหม
เออ
ทำไมตอนเรา ไม่เรียกด้วยนะเพื่อที่เวลากูคิดว่ากูรอดกูตายแล้วอยู่เอ๊ะกูตายได้ไงวะแล้วก็คิดว่ากูไม่กูตายกูตาย
เออแบบเออเป็นแบบอันสมมติว่าจะพูดว่าโอ้ยเอ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วจะยิงอุ้ยแปะกูตายแล้วเหรอ ไม่เป็นไรคิดว่าโอ้ยกูรอดแล้วเสือกรอด
เนี่ย นี่ ตอนนั้น ไม่ไม่ได้กับทำมาเนี่ยมาไกลๆ โอ๊ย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  โอ๊ยจะได้เหมือนไม่ว่าก็ไม่ได้ทำ
ตีสกิล
เจ็บ
กูตีสกิลอีดอก สกิลอีดอกกู กูตีสกิลกูไม่ได้ตีเป็นนัน เออ เอ้ยเอาเต่าเอาเต่า
จะได้เหมือนเก่งนี่ยังเอาที่เขาเก่งเนี่ยถ้าจะมีคนว่ามันเด่นเรียนว่าบีบในลูกนี้เขาสบายเนี่ย
ไม่
แม่งเนี่ยไง เมื่อกี้นะเว้ย ตายจะตุดเจ็บๆต้องให้ใกล้ตายทางมาก็ใกล้ตายเมื่อไหร่มาหา
แตก
คน
เดี๋ยวบ่บ่เมื่อกี้ละตาย
เออแล้วก็ตายอยู่ตรงๆมาแหละ เอาวะ
บ่บ่เมื่อกี้ตีเขาจะอยู่ไหน
เอาวะตามมา
บ่ทันเห็น
แหมเอาวะตามมาเอา เอาจัดให้แล้วก็ตามมาก็เอาวะ
มึงมึงก็ใจเย็น
เออฮะฮะมึงนกกู นกกูอะฮะกูสะกิดเลือดกูเฮ้ยกูสะกิดเลือดว่ามึงคือมึงถึงยกแบบนั้น ปากสะกิดเลือดไว้ รู้สิ ที่ล็อกรู้สภาพมันล็อกกูเชื่อแค่มันล็อก
ตานี้อาจจะแบบตาตาตานี้อาจจะสายดูดเลือด
ล็อก
ดาวงดาเมจกูบ่เอากูจะดูดเลือดหนักๆเลย
เอาแต่โยอยู่นั้นต้องมีกิน เงินบ่มีเงินบ่มีก็ต้องมีเงินมีกูก็ต้องมีมึงที่มีปัญหายังกับกูนักหนาก็คนบ่มีเงิน
แตกหนึ่งสวย
เป็นไง สภาพเนี่ยเราเราเรียกลิขสิทธิ์เรียกเรียกโพดไว้กูเชื่อ
<laughs> คาป้อม <laughs> อันนั้นอันนี้แหละความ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 เก่งของอันตัวตัวนี้เวลามึงออกสายดูดเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือดกูจะเปอร์เซ็นต์วะ สูบสูบเลือดมีสามสองเปอร์เซ็นต์ กูเฮ็ดจังเดือกูวะนี่ บ่อันนี้กูหมายถึงกูเฮ็ดจังเดือให้มันน้อยลงไปนี่วะเฮ้ยปกติมันหลายกูนี่เว้ยนะ อ๋อกูลืมไปต้องเก็บสแต็กก่อนเนาะ เอ้ยจานบัฟฟรี กิน
โอ้ย
อ้าวมึงมานี่ มึงมา
มา มามานี่
อ้าวเดี๋ยวจันบักเวลอยู่ไหนก็ตายเหรอ จันย่องจันย่อง ย่อง
มาสวย
เดี๋ยวจัน จัน
ลงที่ตายอ่ะ
บักไอ้ก็ถามกูแต่บักเวลอยู่ไหนตายเดี๋ยวเมื่อกี้
โอ้โห
เดี๋ยวอยู่
ตายกูกันว่ามันตายได้ไง
อยู่ อยู่ดีๆมันมาขึ้นว่าราคาเวลอะแบบไอ้ไอ้หันไปว่าเอ้ามึงมึงฆ่าอย่างงี้เหรอตีป้อมวะ
ว่า ช้าไป
บ่แม่นว่าสกิลสองแล้วไปทึกวะ
ไม่สิวะ
เหี้ยเดี๋ยว
น่ากูกัน
ชีวิตดี กินปลาซาดีนใส่วิตามินซี อ้าวเฮ้ยสู่ห้าวะ สู่ห้าวะ
วัน
สู่
วันวัน
ฮะ สู่ไปใส่ สู่ไปใส่ สู่จะไปใส่ กูถามว่ามึงจะไปใส่ มึงไปใส่ เออเหี้ยบ่ป้อมแล้ว
เนี่ย เน็ตกล้าก็นะที่ว่าเน็ตมันกล้า
ปัง ชิบหายแล้ว
แม่ สภาพกูคนตาหลายใจดีแล้วก็ไปอยู่ที่คนเลย
เฮ้ยฮามัดเจียวกับกูอาจารย์อาจารย์ฮามัดมาเจียวกับอายอาจารย์
โอ้แล้วมันสภาพทางมาไม่กับไอ้ไอ้ห่วยแล้วที่เป็นไม่กับเจ้ามันเจ้าจะกดให้ได้เป็นที่ไหม
มึงมึงไปใส่ มึงกี่ไปใส่ ของแท้
ของแท้นะ
มึง
เจ้าของ
จบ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 ก็ดี
เจ้า
จบเลยก็ดีจบจบเลยก็ดี
จบสัก
เออเออ
คนลงมาเนี่ยจะจะจะเป็นบ้านกว่า แม่ ชนะเรื่องแล้วเจอหัวควายกับหูอีก
ตีป้อม ตีตีป้อมเด้อเด้งเด้งเด้งตีป้อม
มันจะ
สู้ตีตีป้อมมากูได้ตีป้อมมากูได้ไปไปไปก็ได้ไปไปก็ได้ตีป้อมเนี่ยตีป้อมเออ
แล้วที่ตาแล้วตายอย่างไรอย่างไร
กูรอดได้ยังไงวะ กูรอดได้ยังไงวะ โอ้ เอออะชิบหายละ สู้สู้ แตก
ในการเอ็นแล้วก็ตีความสนุกนี่นะ
โอเค
Not for long, just a time, just like
โอเคเทพสงคราม โอ้กูหักกะฮูกูจะขึ้นเทพ จันแล้วเสื้อว่าจันไอ้หักกะฮูตัวว่าจะขึ้นเทพ
จะพูดตัวตั้งแต่สองสามมือก่อนแล้วก็เจอตาว่าผัก
เออละไล่ลืมไปเลยว่าตานี้ไอ้ขึ้นเทพ โอเค